สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี มาพบกับ 10 ความฝันให้โชคนะครับ ถ้าฝันแบบนี้ก็เตรียมตัวรับโชครับทรัพย์กันได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วรับชมกันได้เลย 10 ความฝันให้โชคลำดับที่ 1 ฝันว่าผ่าท้องตนเองนะครับแล้วควักไส้ออกมา หรือฝันว่าได้กินเลือดสดๆกินเนื้อสดๆถึงแม้ว่าเป็นความฝันที่ดูน่ากลัวนะครับแต่ถ้าใครฝันแบบนี้ก็รับรองได้ว่าเป็นความฝันที่ดีกำลังจะมีลาภก้อนโตได้โชคได้ลาภอย่างแน่นอนไม่ว่าจะมาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือแม้กระทั่งมาจากหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะครับความฝันลำดับที่ 2 ก็คือฝันว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือดนะครับก็หมายถึงจะได้ลาภก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่เช่นเดียวกันนะครับลำดับที่ 3 ก็คือฝันว่าได้จับขี้หรือว่าอุจจาระนะครับได้จับได้เหยียบนะครับนอกจากจะเป็นโชคดีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยแล้วก็ยังมีโชคสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานด้วยนะครับจะมีโชคในด้านของหน้าที่การงานการเงินนะครับแล้วก็การเรียนอีกต่างหากนะครับลำดับที่ 4 ก็คือฝันว่าได้จับปลาจับกุ้งหรือจับกบนะครับหรือฝันเห็นตัวเงินตัวทองพญานาคหิ่งห้อยตั๊กแตนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นฝันที่บ่งบอกว่ากำลังจะมีโชคนะครับถ้าฝันแบบนี้ก็เตรียมตัวรับโชครับทรัพย์กันได้เลยนะครับความฝันลำดับที่ 5 ก็คือฝันเห็นคนตายนะครับที่เป็นซากศพมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มนะครับเจิงนองโบราณเชื่อกันว่าเป็นฝันดีจะมีโชคลาภรับเงินก้อนใหญ่บางทีโชคก็มาแบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวลำดับที่ 6 ก็คือฝันว่าคลอดลูกหรือว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กตัวเล็กๆนะครับตามความเชื่อโบราณก็เชื่อว่าถ้ามีเด็กตัวเล็กมาเข้าฝันก็ถือว่าจะเป็นโชคลาภเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วก็เป็นเด็กที่มีความน่ารักด้วยนะครับจึงจะมีโชคลำดับที่ 7 ก็คือฝันว่ามีคนนำของมีค่าพวกแก้วแหวนเงินทองต่างๆมาให้เรานะครับอาจจะมีโชคที่ได้จากการเสี่ยงดวงนะครับหรือว่าโชคจากการถูกหวยนั่นเองนะครับนอกจากนั้นก็จะมีโชคลาภอย่างอื่นอย่างเช่นได้พบเนื้อคู่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็มีโอกาสได้บุตรมาเชยชมนะครับ ความฝันลำดับที่ 8 ก็คือฝันเห็นอวัยวะเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเห็นของคนแปลกหน้าก็แล้วแต่นะครับโบราณเชื่อว่ากำลังจะมีโชคอย่างคาดไม่ถึงหรือว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะมีโชคก็จะมีโชคเข้ามานะครับสำหรับความฝันลำดับที่9นะครับที่บ่งบอกว่ากำลังจะมีโชคก็คือฝันว่าถูกฆ่าแล้วกลับฟื้นคืนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้จะเป็นความฝันที่เบาๆไม่ได้น่ากลัวสยดสยองเท่าไหร่นะครับแต่ก็บ่งบอกไว้ว่ามีโอกาสที่จะรับโชคตลอดปีกันเลยทีเดียวนะครับความฝันลำดับที่ 10 สุดท้ายนะครับฝันว่าได้ทานผักผลไม้นะครับหรือว่าได้จับน้ำเต้านะครับ ฟักแฟง หรือว่าจะเป็นพืชตระกูลแตงต่างๆนะครับ ก็ทายได้ว่าจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงนะครับ ให้ลองซื้อหวยซื้อพันธบัตรซื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจะต้องซื้อจากเพศตรงข้าม มีโอกาสได้รับโชคได้รับเงินก้อนโตเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือ 10 ความฝันที่บ่งบอกว่ากำลังจะมีโชคนะครับ ถ้าใครฝันแบบนี้ก็ลองเสี่ยงกันดู อาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ